สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ The Sixth Sense Talk วันนี้
ครับผม
เหมือนเป็นรายการคุยข้างกอง
ใช่
นั่งกินข้าวไป
ก่อน
มันกันเองมากเกินไป
ช่วงพักกองพัก
คราวนี้เนี่ยผมเปิดเจอเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เก่านะเก่าแต่ก็ไม่เก่ามากเพราะว่ายังมีคนตามเรื่องนี้กันอยู่
อ่ะครับผม อืม
ก็คือเป็นเรื่องของแอมไซยาไนด์
นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์คดีอาชญากรรมไทยที่ใหญ่มากนะฮะ
เราใช้คำว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ต่อเมื่อคนคนนั้นฆ่าคนอย่างน้อย3คนขึ้นไปแต่ในคดีของแอมไซยาไนด์เนี่ย14ศพ
เป็นฆาตกรที่ถูกแจ้งข้อหามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ทั้งหมดเนี่ย80 ข้อหาโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะคะ
อันนี้นี่เมื่อ30นาทีที่แล้วนะฮะอันนี้ผมพูดจริงผมดูจากเพจของอีจันนะขออนุญาตเพจอีจันด้วยเพจอีจันเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กยกคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยเป็นคดีประวัติศาสตร์
ครับผม อืม อ่า
ของประเทศไทย
นี่ถือว่าเป็นการเป็นฆาตกรฆ่าต่อเนื่องได้เลยนะคะ
ใช่ฆ่าเหยื่อ14รายและ
อืม
โอ้โห
วางแผนฆาตกรรมต่อเนื่องยาวนานกว่า8ปี
อืม
ที่เจอจังๆเนี่ย14ราย
และที่ไม่เจออีก
อันนี้ไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่แจ้งอีกอะไร
อันนี้ยังไม่รู้เอาง่ายๆเขาบอกว่าแท้ง
อ่าแท้ง
พอฟังเรื่องนี้ปุ๊บอุ้ย อันนี้เป็นเรื่องของ กรรมเป็นเรื่องของอะไรหรือเด็กไม่อยากมาเกิดหรืออะไรผมวิเคราะห์
อืม
ในมุมมองการแพทย์ก่อนพี่เจ
อืม
ภาวะเครียดมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เครียดเพราะว่าถูกสอบปากคำนู่นนี่นั่น
แน่นอนครรภ์มันก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว
อืม
มันก็แถมก็เป็นเรื่องปกติถ้าแบบภาวะเครียดมันมีมากขนาดนั้นนะ แล้วก็ส่วนเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเอาพูดกันตรง ขนาดเนี้ยฆ่าคน14คนขนาดเนี้ยพี่เจเป็นเด็กพี่เจอยากมาเกิดท้องนี้จริงเหรอ
ถ้าสมมุติว่าเด็กคนนั้นมีกรรมด้วย
ถ้าเราเลือกเกิดได้
มีกรรมด้วย
สมมุติมีกรรมด้วยแต่มันเลือกไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าระบบการคัดเลือกของเขาเป็นยังไงใช่ไหม
มันเลือกไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม เป็นแบบ selection อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าสมมติผมเลือกได้เอาเป็นว่าผมเลือกได้
อืม
ผมก็คงไม่มา
นะต้องถือว่าบุญของเด็กคนนั้นยังมีอยู่แล้วกัน ถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นลูกราชทานนะที่เขาแบบ
คือ
คลอดออกมาก็ต้อง
มองได้หลายมุม
อ่าฮะ
ถ้ามองในมุมของศาสนาเลยเนี่ย เราเรียกว่าชนกกรรมนำเกิด ชนกกรรมคือกรรมที่จะนำคนคนหนึ่งอ่ะมาเกิดอ่ะ
ครับ
มันจะส่งผลว่าจะให้มีชีวิตต่อไม่มีชีวิตต่อ
อืม
เช่นสมมตินายกตายไปไปเกิดในท้องสัตว์คำว่าสัตว์ต้องบอกอย่างนี้นะคนก็ถือว่าสัตว์
สัตว์ประเสริฐ
สัตว์ประเสริฐสัตว์ก็ถือว่าสัตว์
อ่า อ่า
ในหลักพระพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าสัตว์
ครับ
มาเกิดในท้องสัตว์เพื่อที่จะเกิด
อืม
คราวนี้บางทีกรรมเขาทำมาไม่ดีเขามีกรรมเก่าของเขาอยู่
อืม อืม
มันก็ทำตัดรอนไม่ให้คนคนนี้มาเกิดได้
อืม
เช่น
อืม
อืม
เดียวกันเพราะแต่ละคนก็อย่างที่บอกมีกรรมของตัวเองมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดเดี๋ยวนี้
อืม ครับ อืมฮึอืมฮึ
มีกรรมของตนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่วนหนึ่งกับ บุพกรรมคือกรรมเก่ากับของแม่ไม่แมทกัน
อืม อืม
อืม
ก็เกิดไม่ได้
อื
แต่คราวนี้ถามว่าอย่างที่ออฟพูดความเครียดมีแต่บาง
อืม
อืม
คนบอกอุ้ยความเครียดอย่างเดียวเราไม่ใช่คือพอเครียดปุ๊บอะครับท้องมันแข็ง
อืม
คนที่เป็นแม่จะรู้ท้องแข็ง
บีบรัดนะ
อืม
พอมดลูกบีบรัดตัวไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
การยึดเกาะไม่ดีแล้ว
อืม
การอยู่ในคุกก็เรียกว่าไม่ได้สบายหรอก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ระหว่างรอสอบปากคำนะ
โอ้โหอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ย
อืม
นั่งนาน
ครับ
หรืออะไรก็ตามมันไม่ได้สบายเพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสที่แท้งมี
อืม
ครับ
แต่คราวนี้ก็อย่างที่พี่ออฟว่าที่พี่เจว่าก็คือบางทีอ่ะเขาไม่มีกรรมร่วมกันในจุดนี้
อืม
กำลังจะบอกถ้าสมมติถ้าพูดแบบนี้นะแปลว่า เด็กคนที่อยู่ในท้องเนี่ย
เขาก็มีกรรมของเขาอยู่
เขาก็สมมุติว่า กรรมที่คุณแอม
ค่ะ
อืม
สร้างขึ้นเนี่ย คือกรรมที่เพิ่งกระทำ
อ่าก็เป็นไปได
ครั้งแรกในชาตินี้
้
ถูกต้องถูกต้องคำเก่านี้ถูก
ถูกไหมเพราะว่าไม่งั้นเด็กเนี้ยจะต้องไปด้วยกันแล้ว
อืม
อ่ะใช่
ถูกไหมหมายถึงว่าต้องเกิดมาแล้วก็รับกรรมด้วยกัน
ก็คือจริงๆแล้วเด็กอาจจะแบบรับกรรมแบบเท่ากับคุณแอมเนี่ยตอนที่ประมาณแบบฆ่าคนไปแล้วแค่3
ใช่
คน
อืม
แต่นี่คุณแอมทำต่อไง
อืม
เด็กก็แบบไม่เท่าแล้ว
อืม อืม
ก็ปลีกตัวดีกว่า
แปลว่าระหว่าง
อ่า
นี่ไหม
นี้คือตอนนั้นยังโอเคอยู่แต่จริงๆก็ฆ่าคุณมาแล้วนะ
แต่ต้องบอกงี้ว่า อย่าลืมว่าเมื่อกรรมที่ไปตัดรอนชีวิตสัตว์อื่นไม่ให้ดำรงชีวิตต่อ
อืม
กรรมนั้นก็จะตัดรอนใน ตัวของตัวเองอ่ะก็จะตัดรอนให้ไม่ได้เกิดเหมือนกัน
อืม
เช่นคุณมีลูกคุณก็จะไม่ได้ลูก
ครับ อืม
หรือบางทีลูกคุณออกมามีการพิกลพิการ
อืม
อืม
อันนี้ก็มีอีกหลายสถานะหลายหลายรูปแบบ พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นอจินไตยอย่าไปยุ่งกับมันแต่ให้รู้ว่าทำอ่ะเจออันเนี้ย
อืม ครับอืม อืม
มาแน่นอน
ให้รู้ว่ามีกรรมก็ต้องมีวิบากกรรม
ทำอะไรก็มีผลของการกระทำนั้น
ใช
มี่
ทำดีได้ดีทำชั่วก็เลยได้ชั่ว
ได้ชั่ว
ก็เหมือน action reaction ในฟิสิกส์
อ่าฮะงั้นแปลว่ากรณีนี้เป็นได้ทั้งสองอย่าง
เป็นทั้งสองอย่าง
เด็กคนนี้อาจจะมีกรรมเท่านี้และพอถึงเวลาอ้าวหลุดแล้วไปไม่ได้เกิด
ของเขาเองอ่ะใช่ หลุด ไม่
ใช่
ซะงั้นอะไรอย่างนี้
ได้เกิด และอีกกรรมหนึ่งเป็นกรรมของแม่
อืม
ที่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น
อืม
ทำให้สัตว์อื่นไม่ได้ใช้ชีวิตต่อ
อืม
ก็มาเบียดเบียนลูกของตัวเองไม่ได้เกิดเช่นเดียวกัน
อืม
มันก็จะมีสองรูปแบบโดยหลักๆให้เห็น
ครับ อุ้ยและอย่างนี้คือการที่ไม่ได้เกิดแบบนี้ก็เขาก็ไปใช้
วิบากของเขา
ของเขาต่อ
ไปรับวิบากของเขาต่อ
หรือเขาอาจจะอยู่ๆไปโผล่ในของเศรษฐีเลย
ก็ได้
อันนี้อุ้ยอันนี้ฉันไม่อยู่แล้วไม่ดีไปโผล่
อยู่
ก็อย่างที่บอกไปอจินไตยคือเราคิดไปก็
เศรษฐีเลย คิดไปก็
ใช่
คิดตามมันไม่ทันอยู่แล้ว
นานาจิตัง
แต่คราว
อืม
อืม
นี้ ก็จะมีคำหนึ่งที่เขาบอก ที่เรียกว่าสัมภเวสี
อืม
สัมภเวสีแปลว่าผู้หาที่เกิด
อืม
สภาวะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นสัมภเวสี
อ
อืม
คือืหาที่เกิดไปเรื่อย
ม
พอเด็กอยู่ในท้องมาตอนที่เขามีชีวิตเขาอาจจะเฮ้ยโอ้ทำแท้งออกไม่ได้ไม่เกิด
อ่าครับผม อืม
พอไปท้องอีกโอ๊ยเอาออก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 จนถึงช่วงของเขาเอง
อืม
อ่า
ปึ้งไม่ได้เกิดปึ้งไม่ได้เกิดปึ้งไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิด ใช่ครับ
อ่
อ่
อันเนี้ย
าเป็นไปได้
า
เป็นเหตุแบบนี้หรือ
ครับ
บางทีเราเป็นคนเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้วแต่ตายเมื่ออายุยังเยาว์วัย
อืม อืม
เรียกว่าไม่เกิน20 25เสียชีวิตพวกนี้ก็โดนกรรมเก่ามาตัดรอน
อือฮึ ครับ
เหมือน
เหมือนยังไม่ถึงอายุขัยว่างั้นเถอะ
ยังไม่ถึงอายุขัยของมนุษย์ถามว่าแล้ว
อืม
อืม
อายุขัยมนุษย์ตัดจากอะไร ตัดจากอายุขัยที่พระพุทธเจ้า
อืม
ปรินิพพานคือ 80และคราวนี้ลดไปปี100ปีลดไป1ปีตอนนี้พระพุทธองค์ปรินิพพานมาแล้ว
ครับ อืม อืม
2,566 ปี
ครับ
ถ้าตีเลขกลมๆคือ 2,500 เพราะฉะนั้นเอา
อืม
25 ลบ 80 เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเลขของ
อืม
คนที่จะต้องอยู่ตอนนี้
อืม
ใครไปนั่งคำนวณขนาดนั้นอันนี้ผมมองแบบวิทยาศาสตร์นะ
วิทยาศาสตร์ใช่ครับ
วิทยาศาสตร์คือคนอะตอนนี้แทนที่จะมีอายุมากขึ้นถูกไหมเพราะวิทยาศาสตร์เอาแต่จริงๆคนมีอายุมากขึ้น
ใช่ ลดลง
วิทยาศาสตร์การแพทย์ดีขึ้นใช่ไหม
อ่า
เออ
คนก็น่าจะมีอายุยืนขึ้น
ใช่
เออ
แต่ความเครียดก็มากขึ้นเช่นกัน
แต่ผมกลับมองว่าคนมีอายุมากขึ้นไม่งั้นเนี่ยเขาไม่เปิดบ้านพักคนชราอะไรที่เกี่ยวกับคนชราหรืออะไรมากขึ้น
แต่คนถูกทิ้งมากขึ้นนะคะ
อันนี้คือเทรนเลยนะ
ก็คือช่วงเบบี้บูมช่วงนั้นน่ะคนเกิดช่วงนี้มันเยอะค่ะ
เออ
เยอะ
เออคุณอายุเท่าไหร่ละ
พี่เจ 36ค่ะ
36อาจารย์เต้
<laughs> สี่สอง
คิดถึง คิดถึง36กับ40สิเมื่อก่อน
เออ
อืม
36นี่คืออายุเยอะแล้วนะ
เยอะ
ไม่งั้นเขาจะมีเพลง 30ยังแจ๋วทำไมคุณเอาจริงๆเอาจริง
ว้าย ไม่ไม่ เออก็จริงเนาะเพราะมา 30ยังแจ๋ว
ถูกไหม
แต่
ทุกวันเนี้ยคือเราควรจะต้องร้องเพลง50ยังแจ๋วนะ
แต่มันอย่างนี้ อืม
อืม
คือต้องบอกว่าอย่างที่พี่
บางคน50ยังเช้งอยู่เลย
เออ
เจพูดอะถูกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเราอะอายุมากขึ้นอายุยืนขึ้นดูแลสุขภาพตัวเองแต่
อืม อืม อืม
curve การเกิด
การเกิดน้อยลง
ต่ำลงครับ
ถูกไหมอ่
อืม
ใช่
อัตราการเกิดน้อยลงทั่วทั้งโลก
า เพราะว่า ถ้าทางโลกก็คือคนเริ่มมีการศึกษาการมีลูกเยอะทำให้ตัวเอง
โอ้โห
ต้องทำงานด้วยทำงาน
เกิดภาระ
active อะไรอย่างนี้ด้วยหลายๆ
นี่แหละ
เออเออ
อย่างไม่
นี่แหละ
เออ
พร้อม
พอคราวนี้พอมันสวนปุ๊บความ balance ตรงนี้ไม่พอปุ๊บ
อืม
คราวนี้อายุขัยมนุษย์มันก็จะ
อ๋
น้อยลง
ค่อยๆทอน
อ
อืม
เป็นอย่างนั้นไป
อืม
ในหลายๆที่เช่นแบบเกิดความเครียด
ครับ
ฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นก็เริ่มเข้ามาแล้ว
อืมฮึอืมฮึ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตัดมีนจากตัวของอายุที่เรารู้กัน
อืม แล้วพอเกิดมาก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ
ต้องบอกว่า
ผู้หญิงทำบุญดี
เออมีแต่ผู้หญิงผู้ชายไม่ค่อยได้เกิด
ผู้ต้องบอกว่าทำไมเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเขาทำบุญ
อ่า
เราสังเกตโดยง่ายเลยผู้หญิงอะทำบุญเยอะกว่าผู้ชาย
อ่า เอาผู้ชายมีแบบเด็กแนวไม่ทำ
เราก็จะคิดว่า ยังไงฉันก็ได้บวช
เออ
เออ
เปล่าเลยนู่นเขาทำไปสะสมไว้เพียบเลย
ใช่
เออเออเออ
อีเรานี่หยอดไปแค่เหรียญเดียวอย่างเงี้ยเออ
ครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าผู้ชายทุกคนนะแต่ส่วน
เป็นพื้นฐาน
ส่วนใหญ่
มาก
นิสัยของ
ส่วนใหญ่
ส่วนมากมักจะแบบว่าเอ้ยไม่เชื่ออะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
อืม
เดือดรอดค่ะเป็นตุ๊ด
อ่าฮะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยเชื่อเรื่องนี้อ่ะถ้างั้นผมถามหน่อยมีกรณีหนึ่งผมนั่งคุยกับอาจารย์เต้การที่คุณแอมเนี่ย
เป็น อืม
ถูกจับ
อืม
ค่ะ
ในครั้งนี้เป็นการ
อืม
วางยาเหยื่อรายสุดท้าย
สองลายสุดท้าย
สองรายสุดท้ายที่
โป๊ะแตก
โป๊ะเลยแตกซึ่งก่อนหน้านี้โป๊ะไม่แตก
ใช่ ไม่แตก
เป็นการวางยาแบบลักษณะแบบไหน
เมื่อไหร่ที่คนเขาทำกุศลอยู่
อืม
และเราไปเบียดเบียนฆ่าผลาญชีวิตเขา
คำว่ากุศลคือกำลังจะไปทำบุญ
กำลังจะปล่อยปลา
กำลังทำบุญปล่อยปลา
อ่า
อืม
หรือไปไหว้
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วแล้วก็ไปไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์
ที่พระปฐมเจดีย์
อ่า
เพราะจิตที่เป็นกุศลมันเกิดขึ้นแล้วอยู่ดีเอาอกุศลมาเบียดก็คือไปฆ่าเขา
ไปเบียดเขาระหว่างที่เขากำลังทำกุศลอยู่
ใช่พอไปเบียดตรงนี้ปึ้ง
อืม
อ่า
ไอตัวกุศลที่มันคอยปกปิดปิดบังที่ส่งผลให้เขาอยู่ให้โดนจับไม่ได้เนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืม
มันก็เลยเกิดเหตุ ตัดทิ้งออกไปเอาอกุศลที่คุณก่อมาต่อทันทีปกติเนี่ยถ้าเราตามข่าวคือ
อืม อืม
ญาติเผาเผาเผา
อืม
แต่อยู่ดีเคสเหล่านี้อย่าเพิ่งเผา
มันต้องมีอะไร
มันต้องมีอะไร
อยู่ๆญาติเอ๊ะ
เอ๊ะ
อืม
อ่า
แล้วก็ขอดูผลชันสูตรดูกล้องอ้าว
อ่า
มันมีอะไรผิด
โป๊ะเลย
อ่
ปกติ
อันนี้คือที่เกิดขึ้น
าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอยู่อีกหนึ่งรายสองรายไม่รู้ที่ไปทำบุญเหมือนกัน
ใช่
แต่ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่กำชักชวนกันไปแต่ยังไม่ไป
ไปล่วงก่อน
อืม
ไปล่วงก่อน
เพราะมันมีภาพที่เขาเนาะล่วงไปเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อกุศลมันเกิดแล้วเอาอกุศลไปเบียดเนี่ยคุณจำ
อืม
อืม
ไว้คุณเหมือนคนใส่บาตรแล้วคุณอยู่ดีไปโดนตบกระบาลเขาเนี่ย
อืม
หมายถึงตบกระบาลคนใส่บาตรหรือพระคะ
คุณหนัก ทั้งคู่
อ๋อ
คุณจะไปตบพระทำไมครับ
ก็ตกใจอะพี่แจ๊
ใจเย็นๆใจเย็น
ทั้งคู่เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุว่าทำไมฆ่าพระอรหันต์จึงบาป
ๆอืม
เพราะพระอรหันต์จิตท่านไม่ได้ผูกพันกับอะไรเลย
ท่านภาวนาอยู่ตลอดเวลา
ใช่
อืมผมไปนินทาคนกำลังทำบุญอยู่ผมบาปไหม
บาป
หนักไหม
หนักหนักกว่าที่เราเป็นนินทาแบบเขาอยู่ข้างบ้านเราเป็นนินทายิ่งกว่าอีกนะ
เมื่อนินทาเราทำเขาเสียหายปะ
อ่า เออสมมตินินทาด้วยคนเดียวอะสมมตินั่งนินทา
เอาก็เขาก็ไม่เสียหายอ่ะ
นั่งนินทากับผัวเมียอยู่
นั่นแหละเป็น
อ่ะถ้าเดี๋ยวอันเนี้ยเสียละอันนี้เริ่มเสียแล้วถ้ามีการถ่ายทอดปุ๊บเนี่ย
อ่ะเหรอ อ่า
มันจะต้องมีแบบ
นั่นแปลว่าทำอะไรกับคนที่กำลังทำกุศลหรือกำลังทำบุญอ่ยู่บาปนะ
ใช บาปแล้วถ้ายิ่งเขาเป็นกุศลแบบชนิดไม่ชักชวนยิ่งบาปหนัก
อ๋อเหรอ
ต้องบอกว่าจริงๆอะทำกับคนประเภทไหนมันบาปทั้งหมดแหละแต่แค่แบบกับคนที่ทำกุศลอยู่เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันจะส่งผลเร็วแค่นั้น
ใช่
อ่าไอ้
เองเป็นตัวเลขปฏิกิริยา
ฟังนะใครที่นินทาผมระหว่างที่ผมกำลังไปทำบุญนู่นนี่นั่นนะบาปอยู่นะ
ใช่
แบบเฮ้ยมึงปล่อยจริงเปล่าวะอะไรโอ้โห
เออ เออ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 
พวกนี้ติดเลยนะที่เขาบอกติดกรรมติดกรรมเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เออ
นักเลงคีย์บอร์ดนะคะดิฉันจะอ่านคอมเมนต์ตอนที่แบบว่าไปทำบุญเท่านั้น
อ่าเหรอ
<laughs> บ้าเหรอ
เออ
ตอนที่เขาทำบุญแล้วไป ตัดชีวิตเขาไปทำร้ายชีวิตเขาเนี่ย
อืม อืม
อันนี้เป็นกรรมหนักยิ่งยิ่งขึ้น
อืม
อืมฮึ
แล้วจิตพวกนี้มันจิตมันจะสะสม
อืม
มันก็อย่างที่เรารู้ฮะพอชะล่าใจทุกอย่างก็ เห็นผลหมด
ใช่อาจจะทำครั้งแรกครั้งสองครั้งสามแล้วมันไม่โดนจับได้ไง
อืมฮึ
แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์กอบโกยเนาะ
ครับ
มันก็เลยทำต่อเรื่อยๆเรื่อย
เอางี้เลยผมว่าหลายๆคนอยากจะรู้
อืม
การที่ทำลักษณะแบบเนี้ย
อืม
ฆ่าต่อเนื่องไปรับผลกรรมนี่หนักไหม
ๆก็หนักสิก็
โอ้โหเปิด VVIP เลยครับ
เออ
อืม
เป็น member เลยค่ะ
ลง
member นรก
member นรกมหาเวจีนรกรอรับอยู่
อืม ถ้าคุณเป็นคนที่โดนคุณแอม ฆ่า
อืม
อ่า
ตายคุณโกรธเขาไหม
อ่า
ถูกไหมคุณโกรธไหมคุณจำไว้เลยนะพอเกิดขึ้นมาที่เขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรทำไมถึงไม่ยอมฉันทำไมถึงไม่
อืม
อืม
ยอมฉัน
อันนี้แหละ
ยอมไหมล่ะเออยอมไหมล่ะ
นี่แหละ เออยอมไหมล่ะคุณยอมไหมล่ะ
อันนี้เคสที่หนึ่งเคสที่สองคือถ้าคนคนนั้นไปเกิดแต่กรรมตัวนี้ถูกตาประทับไปแล้ว
เออ อ่า อ่า
กฎแห่งกรรมวิ่งเลยครับ
<laughs> ตามอยู่แล้ว
อืม
ตามต่อให้เจ้าของเคสไม่อยู่แล้วไปเกิดในภพชาติอื่นแล้ว
อืม อืม
กรรมตัวนี้ส่งผลอย่างดี
อืมฮึ
แล้วก็อย่างที่สามคือในกรณีแบบนี้ที่ไปตัดชีวิตเขาไปทำอะไรเขา
อืม
บางคนอ้าง
อืม
ว่าอ้าวอย่างองคุลีมานฆ่าคน999คน
อืม
แต่
แต่ท่านบรรลุ
พระอรหันต์นะ
อรหันต์
อืม
ทุกอย่างถือเป็นโมฆะ
อืม
แต่ถ้าท่านไม่บรรลุอรหันต์ทุกอย่างกรรมหนักนะ
เอาแล้วงั้นผมถ้าผมจะฆ่าคนผมต้องไปบรรลุอรหันต์เหรอ
แต่ ไม่ใช่พี่เจ
มันบรรลุได้ไหมประเด็น
มันบรรลุมันไม่ได้ง่าย
อ่ะไม่
มันไม่ได้ง่าย
แต่ว่า
อันนี้ผมแบบถามแทนคนดูนะ
อ่ะ ใช่แต่ว่าอย่า
อ่ะใช่
เออเออ
ลืมว่าองคุลีมาสุดท้ายแล้วอะค่ะ
เจอพระพุทธเจ้านะ
อ่า
เจอพระพุทธเจ้าแล้วก็
อืม
เรียกว่าพอบรรลุปุ๊บอะก็ไปเลยเหมือนกัน
อืม
คือไม่ได้ใช้ชีวิตกับไม่ได้ปิติกับความเป็นอรหันต์ของตัวเองอยู่
อืม
อืมบรรลุปุ๊บเสียเลย
นานอะ
ก็ไม่นาน
ก็คือกรรมอุปปีมันมาตัดที่พี่
อ่า
มันมาตัด
ชอบบอก
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือไม่เกิดละจบละ
อ่า
ก็จบที่และคนที่ท่านฆ่าไป999คนที่ก่อเวรในชาติปัจจุบัน
อืมก็จบ ก็รับบุญกุศลไป
อืม
รับกุศลแล้วก็เป็นอโหสิกรรมกันไป
อืมอีกคนหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือพระเทวทัต
อ๋อ อืม
ที่แบบว่าพอรู้ได้รู้แบบสำนึกได้แล้วอะจะไปขอโทษพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย
อืม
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 ไม่ทันธรณีสูบ
อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นพวกเนี้ยที่แบบโดนตัดแบบ ปัจจุบันทันด่วนอะปุ๊บปุ๊บหายไปเลย
ใช่
อืมฮึอืมฮึโอ้โหอันนี้บอกเลยนะว่า
อืม
ลึก
ใครที่กำลัง หรือทำอยู่
กำลังจะคิด
กำลังคิด
กำลังจะฆ่าคนเหรอ
หรือทำของใส่กันก็ได้
เออเออเออ
คือคิดทำไม่ดีใส่คนอื่นอะ
เออ
อืม
ต้องทำตอนที่เขาไม่ได้ทำบุญ
อืม
<laughs> ใช่
ไม่ใช่จะบ้าเหรอเรื่องราวแบบนี้นะคุณฟังแล้วก็เอากลับไปคิด
เออ
อ่า
ตามแล้วกันว่าเอ้ยมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ถ้ามีประโยชน์ช่วยแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
กดไลค์ก็ยังดีหรือว่า
จ้ะ
ใช่
เฮ้ยคุณกดติดตามหรือยังถ้ายังไม่กดกดให้เราหน่อยละกันกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจึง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 
อ่า เป็นรูปแบบ
Subscribe ได้
จึง
ใหม่แนวใหม่ให้เรารู้
เลย
จะได้คุยกันเรื่องแบบนี้เนาะแล้ว
กัน
ใช่
ก็ใครอยากจะให้เราคุยถึงเรื่องอะไรเหตุการณ์อะไรก็
อืม ส่งเข้ามาได้
คอมเมนต์มาได้เลย
จ้ะ
ใช่
นะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar ด้วยนะฮะที่สนับสนุนคลิปนี้ใครอยากจะติดโซลาร์เซลล์นึกถึง Hello Solar ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โทรได้ สวัสดีครับ